สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Atuo review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถซีดานหรูระดับผู้บริหารที่ได้รับความนิยมอย่างมาก BMW 730Ld รถยนต์ซีรีส์ 7 ที่เน้นความหรูหราความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับทั้งผู้บริหารที่นั่งด้านหลังและผู้ขับขี่ที่ต้องการสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ BMW 730Ld มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูสง่างามและภูมิฐาน กระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่แบบเอกลักษณ์ ไฟหน้า LED Adaptive ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน เส้นสายตัวถังยาวต่อเนื่องให้ความรู้สึกหรูหราแบบรถลีมูซีน ความยาวตัวรถแบบฐานล้อยาวช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในให้กว้างขวางเป็นพิเศษ ล้ออัลลอยดีไซน์หรูช่วยเสริมภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารคือจุดเด่นสำคัญของ BMW 730Ld เบาะหนังคุณภาพสูงให้สัมผัสนุ่มสบาย พื้นที่เบาะหลังถือว่ากว้างมาก เหมาะสำหรับการเดินทางไกลมีระบบปรับเบาะไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันนวด ช่วยให้ผู้โดยสารผ่อนคลายตลอดการเดินทาง หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงและไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้เพิ่มบรรยากาศความหรูหราในทุกช่วงเวลา ในด้านสมรรถนะ BMW 730Ld ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบขนาด 3.0 ลิตรให้พละกำลังที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจพร้อมเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มมาก จุดเด่นของรุ่นนี้คือความเงียบและความนิ่งของช่วงล่าง แม้ขับด้วยความเร็วสูงก็ยังให้ความรู้สึกสบาย ระบบช่วงล่างถุงลมช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยม เหมาะกับถนนหลากหลายรูปแบบ ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ก็จัดเต็ม ทั้งระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันช่วยให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลง่ายและปลอดภัยมากขึ้น โดยรวมแล้ว BMW 730Ld เป็นรถหรูที่ตอบโจทย์ทั้งความสบาย สมรรถนะและภาพลักษณ์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถระดับผู้บริหารที่ให้ประสบการณ์เหนือระดับทั้งคนขับและผู้โดยสาร ถ้าชอบรีวิวรถหรูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Atuo review เพื่อไม่พลาดรีวิว